เขื่อน Grand Coulee Dam ไลอันสิบ่กลับมาเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะหลังจากพยายามหารายได้เสริมมา
หลัง
สี่ เดือน สามีเฮ็ดงาน เอ็ม อาร์ ไอ Technologist ก็คือเครื่องสแกนร่างกายแบบอุโมงค์ปกติแล้วสามีเฮ็ดงานประจำค่ะจันทร์ฮอดพฤหัสแต่ของสามีเลิกงานตีหนึ่งค่ะหลังเลิกงานสามีก็ขับรถมาเมืองนี่เลยค่ะ สอง ชั่วโมง กว่าสิได้นอนก็ตีสามแล้วต้องตื่นหกโมงเช้าเข้างานเจ็ดโมงเช้า เอ็ม อาร์ ไอ แบบ Travel นี่ค่ะรายได้ดีแฮงค่ะ มื้อละห้าร้อยห้าสิบเหรียญหลังหักภาษี ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อมื้อแถมยังมีโรงแรมฟรีให้อีก สองคืน มันก็สำคัญแหละค่ะ แต่ว่าสุขภาพก็สำคัญกว่าก็คือว่าสามีพักผ่อนบ่เพียงพอค่ะบางทีเราขับรถมาตอนกลางคืนก็ย้านเราหลับในอยู่เดะค่ะเลยตัดสินใจว่าเซาเฮ็ดค่ะแต่บ่เป็นหยังค่ะงานประจำเราก็ยังมีอยู่จั่งค่อยหางานเสริมใหม่ที่มันได้เวลาแล้วก็ปลอดภัยกับชีวิต
ค่ะ ค่ะ แต่ อยู่
ระหว่างรอสามีเลิกงานค่ะธัญญาก็เตรียมเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วค่ะมาซักอยู่ในโรงแรมค่ะประเด็นคือถูกแฮงค่ะโหลดละสองเหรียญโหลดละเจ็ดสิบบาทก็อย่างที่บอกไปว่าธัญญาอยู่รถบ้านนะคะจะบ่สะดวกสบายเรื่องซักผ้าเพราะว่าปกติแล้วก็ไปซักบ้านแม่สามีหรือบ่ก็ไปซักร้านถ้าผ้ามันหลายแฮงๆนี่ก็คือวิวที่มองออกจากห้องซักผ้านะคะวิวงามวิวดีแฮงค่ะ
ค่ะ
เป็นเมืองที่สวยงามแฮงเป็นโรงแรมที่สะอาดสะอ้านแฮงค่ะ มีบริการชากาแฟฟรีน้ำแข็งแล้วโรงแรมก็อยู่ตรงข้ามกับสันเขื่อนเลยค่ะย่างข้ามถนนไปน้อยเดียวก็จะเป็นสวนสาธารณะแล้วก็เป็นสันเขื่อน เป็นโรงแรมที่สร้างด้วยไม้ค่ะ แล้วที่สำคัญแฮงค่ะ เป็นโรงแรม dog friendly เป็นโรงแรมที่อนุญาตให้หมาเข้าพักได้เด้อค่ะ ทริปนี้มีชื่อว่าแก๊งสี่ขาบ่มักอาบน้ำมื้อนี้ก็มีการนัดพ้อหมู่คนไทยสาวเดชอุดมคนอุบล คนบ้านเดียวกันกับธัญญานี่ล่ะค่ะ ที่จะไปพ้อหมู่ก็ขอพาน้องหมามาแล่นเล่นก่อนค่ะ เด็กๆแก๊งสี่ขาน้ำบ่อาบเหม็นกุยคือหยังนี่ค่ะมักมักค่ะ เพิ่นพ้อน้ำเพิ่นดีใจเพิ่นตื่นเต้นกันหลายค่ะอินเซนนี่ก็หาวแฮงค่ะได้พ้อน้ำแล่นไปแล่นมาพู้นดีใจหลายค่ะ ช่วงนี้อากาศมันก็ยังหนาวอยู่ค่ะ คนก็เลยบ่ค่อยออกมาเล่นน้ำกันรอเบิ่งหน้าร้อนนี่เต็มหาดไปเลยค่ะ ก็เลยพาน้องหมาแล่นเล่นได้แบบอิสระค่ะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนคนหลายนี่ต้องผูกเชือกน้องไว้เด้อค่ะ ถือว่าเป็นแม่น้ำที่สวยงามน้ำสะอาดแฮงค่ะ อเมริกาเขาจะเอิ้นว่า beach เด้อค่ะ ก็คือว่าหาดคือจั่งบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าเป็นหาดน้ำจืดบ่แม่นหาดน้ำเค็มคือจั่งทะเลบ้านเราเดะค่ะ แต่เขาก็มักมาเล่นกันค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่มันจะร้อน หลังจากที่พาน้องหมาแล่นเล่นแล้วก็มาบ้านสาวเจี๊ยบเด้อจ้ะก็มาทำความรู้จักกับน้องหมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะเข้าบ้านเพิ่นและค่ะ คนเลี้ยงหมาคือกันก็เข้าใจหัวอกคนเลี้ยงหมาคือกันถ่ายจากมุมหน้าบ้านเพิ่นเด้อค่ะงามงามมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มข้าวเหนียวหมูทอด ชาบูหมูกระทะแล้วก็มีเบียร์สิงห์นำค่ะ ไก่ย่างลาบหมูจัดหนักจัดเต็มแฮงค่ะมื้อนี้ก็คือน้องโจโจเด้อค่ะหมาของเจี๊ยบน่ารักน่ารักจากกินข้าวแล้วก็มาคาสิโนกันค่ะกำเงินมา ยี่สิบ เหรียญค่ะ ถ้าได้ก็เซาถ้าบ่ได้ก็เซาค่ะ ได้กำไรห้าสิบเหรียญก็เซาเล่นเท่านั้นตั่วจบทริป